สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันอังคารที่ สิบสี่ พฤศจิกายน กลับมาเจอเจอทีเด็ดทายสกอร์สูงต่ำกันที่ อี พี สี่ เช่นเคย วันนี้หนึ่งคู่เดียวๆ โดโดเดเด แต่มั่นใจสุดๆเช่นเหมือนเดิม นะ เป็นเกมระหว่างยอร์กซิตี้กับเชสเตอร์ ห้ามพลาดในประการทั้งปวงฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ ทายสกอร์สูงต่ำนะครับ คู่ระหว่างยอร์กซิตี้กับเชสเตอร์ครับ และก็เช่นเคยครับ ผมตั้งราคากลางไว้ที่สองลูกครึ่งในเก้าสิบนาที ถ้าบอกสูงก็คือมีสามประตูขึ้นไป ถ้าบอกว่าต่ำก็คือมีไม่ถึงสามประตู นะ ที่เหลือเวลาถ้าไปเจอราคาจริง ก็แนบตามใจชอบ แต่ย้ำว่าถ้าบอกว่าสูงก็ยังอยากให้อยู่กับสูงนะ ถ้าบอกว่าต่ำก็ยังอยากให้อยู่กับต่ำเหมือนที่บอกเลยนะครับ และเกมคู่นี้ครับ ยอร์กซิตี้กับเชสเตอร์เนี่ยเป็นเกมใน เอฟ เอ ครับ แข่งขันกันตอนตีสองสี่สิบห้า ราคา ปกติในเวลาคือยอร์กต่อประปาลบสิบ เกมคู่นี้เสมอกันมาในเกมแรกในบ้านเชสเตอร์เนี่ยศูนย์ศูนย์ ก็เลยต้องมาดวลกันใหม่ในบ้านยอร์กซิตี้ การเจอกันของทั้งสองทีมนี้ในสามครั้งหลังสุด จบด้วยสกอร์ต่ำทั้งหมดนะ สามครั้งหลังสุดสกอร์ต่ำล้วนๆ ในขณะที่เมื่อแยกดูความเป็นเจ้าบ้านของยอร์กซิตี้และทีมเยือนเชสเตอร์ ผลงานสามเกมหลังสุดของยอร์กซิตี้ ก็จบด้วยสกอร์ต่ำล้วนๆ ในขณะที่เชสเตอร์นี่ อันนี้ต่ำมากกว่าเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าหกเกม หลังสุดออกต่ำถึงห้าเกมสูงแค่เกมเดียว เพราะนั้นจะเห็นว่าการเจอกันก็ออกต่ำเปอร์เซ็นต์สูง แยกดูยอร์กซิตี้แยกดูเชสเตอร์ก็ออกต่ำเปอร์เซ็นต์สูงด้วยกันทั้งคู่ เพราะนั้นโดยภาพรวมแล้วโอกาสของเกมคู่นี้ที่จะออกสกอร์ต่ำ จึงมีมากเหลือเกิน และในเว็บไซต์ต่างประเทศการลงทุนในศึก เอฟ เอ คัพค่ำคืนวันนี้ ยอร์กซิตี้และเชสเตอร์การทายสกอร์ต่ำ ก็เป็นระดับต้นๆ เพราะฉะนั้น บอลโอเคจะลงทุนเกมคู่นี้ยอร์กซิตี้กับเชสเตอร์ ด้วยการทายสกอร์ต่ำครับ ส่วนท่านใดยังไม่ได้ฟัง อี พี หนึ่ง ยังไม่ได้ฟัง อี พี สอง และ อี พี สาม เป็นทีเด็ดบอลชุดบอลเดี่ยว ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วนด้วย ก็ ขอบคุณทุกท่าน โชคดีร่ำรวย สวัสดีครับ